A level Calculus หน้าเก็บคะแนนน้องๆ มาดูว่าโจทย์บอกว่าไง เขาบอกว่า f เป็นฟังก์ชันปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับ แล้วเขาก็ให้ gx มาเท่านี้ พี่ป๊อปจะขออนุญาต list โจทย์ออกมาก่อนนะครับ ก็จะมี gx เท่ากับ fx ทั้งหมดกำลังสองครับ แล้วโจทย์พูดต่อว่า f 7เท่ากับ3 diff ของ g 1ไอ้ g 7เท่ากับ1ครับ แล้วโจทย์ถามว่าอนุพันธ์คำว่าอนุพันธ์ก็คือ diff นั่นแหละครับ เขาถาม diff ของตัวเนี้ยที่ x เป็น 2 มีค่าเท่าไหร่ครับ เขาถาม diff ตัวนี้ ที่ x เท่ากับ 2 เขาถามอนุพันธ์ของตัวนี้ครับมีค่าเท่าไหร่ อ่ะโอเค ก็โจทย์ดี โจทย์ดีนะครับ โจทย์ดี โอเค เรามาดูว่าข้อนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ น้องๆ นี่คือ list โจทย์ออกมา คราวนี้เวลาเราเจอโจทย์แคลคูลัสน่ะ สิ่งที่เราจะต้องมองก็คือคำถามก่อน ถามอะไร เขาถาม diff เขาถามอนุพันธ์ก็คือ diff diff ตัวนี้ที่ x เป็น 2 อ่ะ งั้นเรามา diff ก่อนครับ เรามา diff ตัวนี้ก่อนครับ อ่ะดูนะ เรามี f 2x กำลัง2บวก 4x ลบ9ครับ ถ้าหนูจะ diff หนูก็จะกลายเป็น diff ของตัวนี้ แล้วก็อย่าลืมนะครับน้องๆ ถ้ามันเป็น diff fx โอเค มันจบ แต่ตัวเนี้ยมันเป็นข้างในมันเป็นก้อน น้องต้องอย่าลืม diff ข้างในต่อ อีกชั้นหนึ่งคูณด้วยอะไรครับ diff ข้างในก็เป็น2โยลงมานะครับ ก็เป็น 4x บวก4ครับ ลบ9ก็สลายล่างไป 4x บวก4อย่าลืมนะครับว่าต้อง diff ด้วย แล้วเขาถามที่ x เท่ากับ 2 ที่ x เท่ากับ 2 แทนค่า 2 เข้าไปครับ น้องๆก็จะกลายเป็นเอา 2 แทนค่าเข้าไป 2กำลัง 2 ได้ 4 4 2 8 ครับ เป็น 8 บวก 4 2 8 ลบ 9 คูณด้วย4 2 8 บวก 4 ครับผม นี่คือสิ่งที่โจทย์ถามเนาะ8บวก8เป็น 16 ลบด้วย 9 ก็คือ 7 แปลว่าโจทย์ถาม diff f7 แล้วก็คูณด้วย 12 ครับ8บวก4ได้ 12 เขากำลังถามตัวเนี้ยว่าตัวเนี้ยมีค่าเท่าไหร่ 12อ่ะไม่มีประเด็น แปลว่าอะไร แปลว่าเด็กๆอ่ะจะต้องหา diff f7 ให้ได้ แปลว่าน้องๆอ่ะจะต้องหา diff f7 ให้ได้ครับ diff f7 นะครับ คราวนี้เรามาดูสิ่งที่โจทย์ให้มาต่อ โจทย์ให้อะไรมา โจทย์ให้เหล่านี้มาครับ พี่ป๊อปโยนลงมาหมดเลย นี่คือสิ่งที่โจทย์ให้มาครับ ดูนะ ความที่เราต้องการการหา diff f7 นี่คือสิ่งที่โจทย์ให้มานะ นี่คือสิ่งที่โจทย์ให้มา ใช่ไหมครับ พี่ป๊อปอยากได้ diff f7 ทำไงอะน้องๆ เราก็ตัวนี้ไป diff ซะสิ ไป diff ตัวนี้ซะ diff ทั้งสองข้าง ฝั่งซ้ายก็จะกลายเป็น diff gx ถูกไหม diff gx ฝั่งขวาก้อนกำลังสอง เวลา diff ก็จะได้ 2 ก้อนกำลัง 1 และอย่าลืม diff ไส้ในด้วย diff นะครับ ก็จะกลายเป็น diff gx 2 คูณก้อนกำลัง 1 แล้วก็ diff ไส้ในได้ diff fx อันนี้ไม่เขียนนะ ก้อนกำลัง 1 ครับ น้องๆดูนะ น้องๆดู โจทย์อยากได้ diff g7 ถูกไหม สีเขียวที่พี่ป๊อปวางหมากไว้ อยากได้สีเขียวก็คือ diff f7 พี่ป๊อปว่าแทน x ด้วย 7 ดิ แทน x เท่ากับ 7 สิ่งที่เราได้คืออะไร เราก็จะได้ diff g7 เท่ากับ 2 แล้วก็ f7 แล้วก็ diff f7 ครับผมแทนค่าเร็วจะจบแล้ว diff นี่ได้ 1 เสียบเข้าไป เป็น 1 เท่ากับ 2 f7 โจทย์ให้มาแล้วได้ 3 แล้วก็ diff f7 ครับ ฉะนั้น diff f7 ตัวนี้ได้ 6 ก็โยนลงไป diff f7 ได้เศษ1ส่วน6ครับ พอน้องๆได้1ส่วน6ปุ๊บ สีเขียวเท่ากันเลย เอาสีเขียวเข้าไปเสียบในสีเขียวด้านบน ก็จะกลายเป็น1ส่วน6คูณด้วย 12 12 ตัด 6 ได้ 2 เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ ที่โจทย์ถามนะครับ พี่บอกว่าตัวนี้แทนค่าเข้าไป โอ้โห แป๊บหนึ่ง นี่ครับ เสียบเข้าไปเลยครับคำตอบของข้อนี้ก็เลยตอบเลข 2 ครับผมก็คือเศษ1ส่วน6คูณด้วย 12 ตอบ 2 ประมาณนี้ เวลาน้องๆทำโจทย์น้องๆพี่อยากจะให้เด็กๆวิเคราะห์โจทย์แคลคูลัสดีๆ คือบางทีปัญหาของเด็กๆหลายๆคนก็คือเวลาเจอโจทย์แคลแล้วแบบเชี่ยไม่รู้ทำไงอะ list ออกมาก่อน list ออกมาแบบที่พี่ป๊อป list ออกมา แล้วดูตรงคำถามว่า เอ้ย จากคำถามผมต้องหาอะไร เห็นไหมอย่างเงี้ย พอพี่ป๊อปเห็นคำถามปุ๊บพี่ป๊อปลอง diff พอ diff ปุ๊บ อ๋อ กูต้องหา diff f7 พอหา diff f7 ก็โอเค เอาสิ่งที่มันให้มา diff ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆ มาถึงเจอโจทย์ปุ๊บ diff เลยไม่ มันต้องมีเหตุและผลในการทำโจทย์ โอเคนะครับ แล้วเจอกัน สวัสดีน้องๆ